อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ครับ อยากจะชวนคุณฟังมาคุยกันถึงสิ่งสำคัญ 10 อย่าง ที่เราต้องให้ความสนใจใส่ใจและพัฒนามันทุกๆวัน 10 อย่างที่เราจะคุยกันนี้จะช่วยพัฒนาชีวิตของเราในทุกๆด้าน คอยย้ำเตือนตัวเราในวันที่แสนวุ่นวายทั้งหลาย คอยเป็นเหมือนเข็มทิศให้เราอยู่ในทางที่ถูกที่ควร ซึ่ง 10 อย่างสำคัญที่ว่านี้จะมีอะไรกันบ้าง ลองมาติดตามฟังกันครับ สิ่งสำคัญ 10 อย่างที่เราต้องให้ความสนใจใส่ใจและพัฒนามันทุกวัน เป็นคำแนะนำของคุณจิมโรนอดีตผู้ประกอบการชื่อดัง ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองที่ล่วงลับ ซึ่งก่อนที่เขาจะเสียชีวิตครับ เขาได้ทิ้งคำแนะนำเอาไว้ให้กับเรา ซึ่งเป็นคำแนะนำที่เขาบอกว่ามันมีความคลาสสิก แต่ก็ไม่เคยตกยุคตกสมัย โดยคำแนะนำที่เขาจะให้เราได้ใส่ใจพัฒนามันอยู่เสมอ มีด้วยกัน 10 อย่างสำคัญ ดังนี้ สิ่งสำคัญในอย่างแรกก็คือใส่ใจเป้าหมายในชีวิตของเรา การที่เรามีเป้าหมายในชีวิตว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเรานั้น มันคือหนึ่งสิ่งครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายขึ้นมาได้ มันเป็นเหมือนเข็มทิศชีวิตให้เรานั้นเดินไปยังเส้นทางนั้นๆ ที่เราเลือกเอาไว้ ในขณะเดียวกันเราก็จะสามารถละทิ้งสิ่งที่มันทำให้เราไขว้เขวออกห่างจากเป้าหมายของเรา การใส่ใจเป้าหมายของชีวิตการมีเป้าหมายอยู่นั้น มันช่วยเพิ่มเชื้อไฟให้กับเราในยามที่เราสับสนหนทางได้อีกด้วย ยิ่งบนสังคมที่วุ่นวายใช่ไหมครับคุณฟังครับ อะไรหลายๆอย่างก็เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย มีหลายอย่างที่เข้ามาล่อหูล่อตาเรา ทดสอบเราให้เราออกนอกลู่นอกทางได้อยู่ตลอด แต่หากเรามีเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งมั่นเอาไว้แล้ว มันจะช่วยพยุงตัวเราให้เดินต่อไปได้ หรือกลับเข้ามาในร่องในรอยที่เราตั้งใจให้มันเป็นได้ ซึ่งการมีเป้าหมายในชีวิตครับคุณฟังครับ โดยส่วนตัวผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับ ที่เราต้องใส่ใจมันมากๆ เราจึงต้องใช้เวลาทบทวนตัวเองดูครับ ว่าอะไรคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แล้วเริ่มลงมือทำไปทีละเล็กทีละน้อย เพื่อเป็นกระบวนการไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ จงหมั่นที่จะใส่ใจเป้าหมายในชีวิตของเรา นำมันมารีวิวอย่างสม่ำเสมอนะครับ และถ้าหากเรามีเป้าหมายในชีวิตของเราแล้ว มันก็จะนำเราไปสู่สิ่งสำคัญอย่างที่สองที่เราต้องใส่ใจมากๆเลยก็คือ เราต้องหมั่นเสริมความมั่นใจหรือศรัทธาในตนเอง ในแต่ละวันอย่างที่เขาแนะนำไปในข้อแรกกันนะครับเราต้องเริ่มลงมือทำในสิ่งที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายเริ่มลงมือทำไปทีละเล็กทีละน้อยให้เราได้เห็นผลสำเร็จเล็กๆของเราก่อนซึ่งสิ่งนี้ครับมันจะช่วยเสริมความมั่นใจของเราได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวโอ้ฉันก็ทำได้นี่ฉันก็เริ่มได้นี่ พอสำเร็จขั้นที่1ไปแล้วครับมันก็จะมีขั้นที่2ขั้นที่3ตามมาอีกเราก็จะสะสมความเก่งมากขึ้นสะสมความภาคภูมิใจในตัวเองสะสมความศรัทธาในตัวเองมากขึ้น บางคนชอบบอกว่าฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลยทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที หากมันเป็นแบบนั้นนะครับลองทบทวนตัวเองดูนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้มันคือกระบวนการที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายของเราอยู่หรือไม่ หากคำตอบของเราคือใช่นะครับขั้นต่อมาก็คือให้เรานั้นยอมรับโลกแห่งความเป็นจริงที่ว่าทุกๆเรื่องในชีวิตมันจะมีอุปสรรคและความล้มเหลวเข้ามาอยู่เสมอแทนที่เราจะหลีกเลี่ยงหนีมันงอแงกับมันให้เราเปลี่ยนความล้มเหลวเหล่านั้นเป็นความมั่นใจว่าครั้งต่อไปฉันจะต้องทำได้ฉันจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมการมีทัศนคติแบบนี้ครับมันดีกว่าการที่เรามีความคิดที่ว่าฉันเป็นคนไม่เอาไหนฉันเป็นคนล้มเหลวฉันเป็นคนทำอะไรก็แย่ไปซะหมดล้มเลิกความคิดแบบนั้นครับแล้วเสริมความมั่นใจในตัวเอง มีศรัทธาในตัวเองจะดีกว่านะครับ สิ่งสำคัญอย่างที่3ที่เราต้องใส่ใจเลยก็คือจงมีความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นในที่นี้ไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอกถึงความกระฉับกระเฉงความเอาจริงเอาจังเท่านั้นแต่มันต้องเกิดจากความรู้สึกภายในของเราด้วยความกระตือรือร้นแน่นอนว่ามันต้องเกิดจากการที่เรามีความมั่นใจมีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองก่อนเราจึงจะมีเชื้อไฟที่จะพยุงตัวเองให้มีพลังในการทำสิ่งต่างๆได้ดี คุณจิมโรนบอกว่าความกระตือรือร้นครับจะช่วยเรานั้นจัดระเบียบชีวิตในยามที่เรากำลังออกนอกลู่นอกทางได้ดี ความกระตือรือร้นจะช่วยให้เรานั้น enjoy ไปกับสิ่งสำคัญในชีวิตของเราเพราะแน่นอนว่าสิ่งดีๆหรือแม้กระทั่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับเราได้ยากหากเรานั้นเป็นคนที่เฉยชาไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลย และหากขาดความกระตือรือร้นนะครับเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ไร้ประสิทธิภาพเลยก็ได้ ดังนั้นครับคุณฟังครับจงหมั่นกระตุ้นให้ตัวเราเองมีความกระตือรือร้นอยู่เสมอให้เราลุกขึ้นในยามที่ความเบื่อหน่ายเข้ามาในชีวิตของเรากันนะครับ ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 4 จงเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แน่นอนครับว่าคนเราจะประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ส่วนหนึ่งก็มาจากโอกาสที่มันจะเข้ามาหาเราได้ทุกเมื่อ ดังนั้นครับเราต้องรู้จักฝึกฝนตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ เพราะเมื่อมีโอกาสหรือโชคดีเข้ามาหาเรา เราก็พร้อมที่จะคว้ามันเอาไว้ได้ แต่หากเราไม่ลงมือทำอะไรเลย ไม่เริ่มอะไรเลย ไม่คิดที่จะเตรียมความพร้อมเอาไว้ เมื่อโอกาสดีๆเข้ามา เราก็ไม่อาจจะคว้ามันเอาไว้ได้ อย่าให้เราต้องมีความรู้สึกที่ว่าทำไมโอกาสดีๆเข้ามาแล้ว แต่ก็เหมือนกับว่ามันช่างสูญเปล่า ทำไมฉันไม่เตรียมความพร้อมเอาไว้นะ รู้งี้ฉันน่าจะทำแบบนั้น รู้งี้ รู้งี้ อย่าให้มันเป็นแค่คำว่ารู้งี้นะครับ แต่เริ่มใส่ใจที่จะค่อยๆปลูกต้นกล้าของเรา ปลูกมันใส่ใจมันพรวนดินรดน้ำไปในทุกๆวันนะครับ ถัดมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 5 ครับคุณฟังครับ จงรู้จักตัวเองและเลือกมาหนึ่งทาง ในยุคสมัยปัจจุบันแน่นอนว่าเราต้องเรียนรู้อะไรให้หลากหลายทำได้หลายอย่าง แต่คนเราครับเราควรต้องใส่ใจเป้าหมายระยะยาวของเราเอาไว้ด้วย ว่าคุณค่าที่แท้จริงในระยะยาวของเราคืออะไร หรือเราอยากจะไปในทางไหนจริงๆ หากเรารู้แบบนั้นแล้วเราก็ฝึกฝนให้ตัวเองนั้นพัฒนาในสิ่งนั้นให้เก่งขึ้น ดีขึ้น และที่สำคัญนะครับ อนุญาตให้ตัวเราเองนั้นไม่เก่งในเรื่องที่เราไม่ถนัด เพราะแน่นอนว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากการที่เราทำอันนี้นิดอันนั้นหน่อย หากเรายังมีความลังเลจับปลาอยู่หลายมืออันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะทำอันไหนไม่ถนัดฉันก็อยากจะทำบ้าง ก็เท่ากับว่าเราไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัดเลย ยิ่งในยุคนี้เราได้เห็นคนนั้นเขาทำแบบนั้นคนนี้ทำแบบนี้ เราก็อยากจะทำอยากจะเอาบ้าง อยากตามเขาบ้าง จนไม่ดูตัวเองนะครับว่าเราต้องการมันหรือไม่ หรือมันเหมาะกับเราจริงๆหรือไม่ คุณจิมโรนบอกว่าเราต้องรู้จักตัวเองว่าเราเหมาะกับอะไรและไม่เหมาะกับอะไร และเราต้องยอมรับความจริงว่าเราต้องเลือกมาสักทางหนึ่ง และขณะเดียวกันครับ เราต้องรู้จักที่จะกล้าปฏิเสธหรือสละทางที่เราไม่ได้เลือกไปด้วย เราถึงจะสามารถพาตัวเองไปยังเป้าหมายระยะยาวที่เราตั้งเอาไว้ได้นะครับ เรามาต่อกันที่สิ่งสำคัญที่เราต้องใส่ใจพัฒนาในชีวิตของเราอย่างที่ 6 กันครับ นั่นก็คือจงรู้จักพึ่งพาตนเอง เราทุกคนเป็นมนุษย์ แน่นอนว่าเราจะต้องมีเครือข่ายมี connection ที่จะช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะไปถึง connection เหล่านั้น เราต้องมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อนด้วย อย่าให้ตัวเราเองเป็นคนที่คอยแต่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างเดียว คอยให้คนอื่นนั้นมาป้อนทุกๆอย่างให้ คอยแต่รอคอยเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น จงรู้จักที่จะช่วยเหลือตนเองพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับ คุณจิมโรนบอกว่าการพึ่งพาตนเองด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นั้น คือหนึ่งในความเป็นที่สุดของความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งมันจะทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเราเองได้ ซึ่งหากเราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน เราจะมีความมั่นใจว่าฉันจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ เพราะฉันแข็งแกร่งพอและไม่ยอมแพ้ และแน่นอนครับว่าคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ใครคนอื่นเขาก็จะเคารพเราและอยากที่จะสนับสนุนเราด้วยเช่นกัน ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 7 ครับ จงกล้าเป็นตัวของตัวเอง คุณจิมโรนได้กล่าวประโยคสำคัญเอาไว้ว่า ในแต่ละวันจงเป็นคนที่เคารพคุณค่าในตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวตนที่แท้จริงของเรา การเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่เราต่างบอกกันต่างพร่ำสอน เราก็ต่างรู้กันมาอยู่ตลอดแล้วใช่ไหมครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำเอาได้ยากมากๆด้วยเช่นกัน เพราะความที่เรากลัวว่าคนอื่นนั้นจะมองเราแบบไหน คนอื่นจะคิดกับเรายังไงนะ คนอื่นจะเกลียดเราไหมเราจึงห่างไกลจากความเป็นตัวเองทุกวันครับ คุณจิมโรนจึงอยากจะชวนให้เรานั้นมีความกล้าที่จะเป็นตัวเอง ไม่ว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง จะว่าเรายังไง เพราะบางคนเนี่ยนะครับ จะเป็นอะไรจะทำอะไรเราต้องแคร์คนอื่นไปซะหมด หรือต้องขออนุญาตคนอื่นในทุกๆเรื่องไป ซึ่งการทำแบบนั้นมันก็จะลดทอนความภาคภูมิใจของเราลงไปทุกๆวันด้วย การกล้าที่จะเป็นตัวเองจะทำให้เราได้เห็นว่ามีคนที่จริงใจสนับสนุนเราอยู่ ใครคือคนที่น่าคบหา ใครคือคนที่จริงใจกับเรา เมื่อเราเป็นตัวของตัวเองครับ คนที่น่าคบหานั้นก็จะสนับสนุนในความเป็นตัวเองของเราด้วยเช่นกัน ไม่ใช่การเอาบรรทัดฐานในตัวเขามาตัดสินในตัวเรา ไม่ว่าจะอย่างไรครับคุณฟังครับ จงรักที่จะเป็นตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง จงเป็นตัวเองในแบบฉบับที่ดีที่สุดของเรานะครับ ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 8 ครับ นอกจากที่เราจะเป็นคนที่กล้าเป็นตัวเองแล้ว แต่การเป็นตัวเองนั้นเราต้องเป็นคนที่มีคุณค่าที่ดีด้วย การเป็นคนที่มีคุณค่าที่ดีคือหนึ่งสิ่งที่เราต้องย้ำเตือนตัวเองเอาไว้อยู่เสมอ เหมือนกับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้บอกเอาไว้ว่า อย่าเป็นคนที่เก่งที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่จงเป็นคนที่มีคุณค่าที่ดีด้วย การเป็นคนที่มีคุณค่าที่ดีคือการปฏิบัติในสิ่งที่ดีต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ยิ่งในยามที่เราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตครับ เราต้องยึดความมีคุณค่าในตัวเองของเราเอาไว้ เพราะชื่อเสียงอำนาจเงินทองจะทำให้เรานั้นหลงระเริงไปกับมันได้ง่ายๆ เราจะถูกกิเลสต่างๆครอบงำได้เสมอ ซึ่งเราจะเห็นจากข่าวที่ออกกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ คนดังๆติดคุกติดตารางกัน เพราะละทิ้งคุณค่าในชีวิตของตัวเองไป เพราะฉะนั้นครับเราต้องหมั่นใส่ใจย้ำเตือนตัวเองให้นึกถึงคุณค่าที่ดีในตัวเรา โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเจอทางแยกระหว่างสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี หากวันนี้เรายึดมั่นในคุณค่าที่ทำด้วยความดีและความถูกต้อง สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเรา และเราก็ไม่ต้องอยู่กับความหวาดระแวงหรือความทุกข์ไปทั้งชีวิต เพราะถ้าหากวันนี้เราได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ต่อมาอย่างที่ 9 ครับ ฝึกฝนความมีวินัย ความมีวินัยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ เพราะในแต่ละวันครับแน่นอนมันก็จะมีความเบื่อหน่าย อารมณ์ที่ฉันไม่อยากทำเลยอ่ะ ซึ่งหากมันเป็นแบบนั้นครับ วินัยก็จะช่วยเราได้ การมีวินัยเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ ที่คนอาจจะไม่สนใจมันสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรานั้นโฟกัสกับสิ่งสำคัญได้ วินัยจะช่วยให้เรานั้นได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในแต่ละวัน คอยกันเราจากสิ่งเร้าต่างๆ ที่จะเข้ามาฉุดดึงเราออกนอกทาง ซึ่งทุกๆเรื่องของความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน เรื่องเรียน หรือเรื่องอื่นใดก็ตาม วินัยคือส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด และจะช่วยเสริมกำลังใจของเราให้ลุกขึ้นในแต่ละวันได้ และสิ่งสำคัญสุดท้ายของตอนนี้ที่เราต้องใส่ใจอย่างที่ 10 ก็คือ จงเป็นในแบบที่ดีขึ้นและพิเศษกว่าเมื่อวาน หากเราอยากให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จไปกับเป้าหมาย เราอาจจะไม่ต้องไปกดดันตัวเองว่า ฉันต้องทำให้ได้ต้องทำสำเร็จทุกอย่างในเร็ววัน แทนที่เราจะทำแบบนั้นครับ ให้เราตั้งคำมั่นสัญญากับตัวเองเอาไว้ว่า ฉันจะเป็นในแบบที่ดีขึ้นและพิเศษกว่าเมื่อวาน การค่อยๆขยับตัวเองแบบนี้ครับ จะไม่กดดันตัวเราจนเกินไป และที่สำคัญครับ มันจะฝึกให้เรานั้นโฟกัสไปที่กระบวนการพัฒนาเติบโตแทนที่เรานั้นจะโฟกัสไปที่การกดดันตัวเองในการทำทุกๆเรื่องให้สำเร็จทีเดียว และมันจะทำให้เรานั้นได้เลือกใส่ใจสิ่งที่ส่งเสริมตัวเรา แทนที่จะหมกมุ่นกับสิ่งที่ลดทอนคุณค่าในตัวเรา หากเราตั้งใจที่จะเป็นในแบบที่ดีกว่าเมื่อวาน ในทุกๆวันครับ เราก็จะเห็นพัฒนาการของตัวเอง เห็นตัวเราเป็นคนที่ดีขึ้น เราก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง และชีวิตของเรานับจากนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง นี่ก็เป็น 10 อย่างที่สำคัญในชีวิตนะครับ ที่เราต้องสนใจใส่ใจและพัฒนามันทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของเรา หากเราตั้งมั่นที่จะเป็นตัวเราในแบบที่ดีขึ้น ซึ่งผมขอสรุปตอนนี้ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ 10 อย่างสำคัญในชีวิตที่เราต้องใส่ใจอยู่เสมอก็คือ 1. เราต้องรู้จักใส่ใจเป้าหมายในชีวิตของเราเอง เพราะเป้าหมายจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายขึ้นมาได้ หากเราไม่มีเป้าหมายที่เอามายึดมั่นในชีวิตครับ ชีวิตเราก็จะว่างเปล่าและสับสนไปทุกๆวัน 2. ครับมันเสริมสร้างความมั่นใจและความศรัทธาในตนเอง เพราะคนเรานั้นจะก้าวเดินหน้าต่อไปไม่ได้เลย หากปราศจากความมั่นใจและศรัทธาในตนเอง 3. ครับจงมีความกระตือรือร้น เพราะความกระตือรือร้นจะช่วยจัดระเบียบชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ 4. จงเตรียมพร้อมอยู่เสมอ เพราะสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อย่ามัวแต่สวดภาวนาขอให้เรานั้นโชคดี แต่ต้องเริ่มลงมือทำเพื่อรองรับโอกาสที่เหมาะสมด้วย 5. รู้จักตนเองและเลือกมาหนึ่งทาง เพราะท่ามกลางตัวเลือกที่มีมากมาย จงเลือกทางที่ใช่สำหรับเรา รู้จักตัวเองฝึกฝนให้เรานั้นเก่งในสิ่งที่ทำและกล้าที่จะปฏิเสธในทางที่เราไม่ได้เลือก 6. จงรู้จักพึ่งพาตนเอง อย่านั่งรอนอนรอความช่วยเหลือของคนอื่น แต่จงยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองให้ได้ 7. จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวตนภายใน กล้าเป็นตัวเราในแบบที่ดีขึ้น 8. จงเป็นคนที่มีคุณค่าที่ดี เพราะการเป็นคนที่มีคุณค่าที่ดี คือหนึ่งสิ่งที่เราต้องย้ำเตือนตัวเองทุกๆวัน และการเป็นคนที่มีคุณค่า จะช่วยให้เรานั้นไม่หลงระเริงไปกับกิเลสตัณหาในสิ่งที่ผิดๆได้ 9. ฝึกฝนความมีวินัย เพราะความมีวินัยคือปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จ และ 10 ครับ เป็นในแบบที่ดีขึ้นและพิเศษกว่าเมื่อวาน อย่าตึงกับตัวเองมากเกินไปสัญญากับตัวเองว่าเราจะค่อยๆก้าวเดินไปในแบบที่ดีขึ้นทุกๆวัน เดินช้าได้แต่อย่าเดินถอยหลังนะครับ หวังว่าในตอนนี้ครับจะเป็นประโยชน์ดีๆให้กับคุณฟังในการพัฒนาตนเองของเรานะครับ หากเราปรารถนาให้ชีวิตของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้น เราต้องตั้งใจทำสิ่งที่พิเศษกว่าวันวานที่ผ่านมา และขอให้เรานั้นมีความมั่นใจและมีศรัทธาในตัวเองด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆในการพัฒนาตนเอง พัฒนาสมองและจิตใจได้ใหม่ครั้งหน้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ